บ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับ หนาวเหรอหนาวครับผมทำไรครับ พอดีเจมส์ทานข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ ตากผ้าแล้วก็ ลงมานั่งไลฟ์คุยกับพี่ๆข้างล่างครับ อยู่ไหนอยู่ประเทศอิสราเอลครับ นั่งไลฟ์อยู่ประเทศอิสราเอลทำอะไรครับ ตอนนี้ก็ นั่งคุยกับพี่ๆแม่ๆนะครับ ตอบมารอบเดียวพอตอบกลับไปไม่ตอบเลย นึกว่ารำคาญกันซะแล้วใช่ไหมครับ ไม่ครับบางทีเจมไม่มีเวลาครับผม วันนี้2วันที่แล้วเนี่ยขายดีมากๆนะครับลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับ ทำงานวันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆเลยนะครับ คือของที่เตรียมไว้ในตู้นะครับหมดเกลี้ยงเลยไม่ว่าจะเป็นซุปข้าวโพดนะครับ ซุปข้าวโพด ซุปมันซุปถั่วหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็วันนี้ต้ม noodle 2หม้อใหญ่เลยนะครับ เวียดนามร้อนสุดใช่ไหมครับ พี่ไปทำงานที่เวียดนามเหรอครับ ไม่กลับไทยเหรอครับ ที่ห้องมีพื้นห้อง อุ่นไหมคะที่ห้องอุ่นครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับอ๋อ ว่างๆค่อยคุยกันเนาะสู้ๆนะขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณแม่นะครับ <coughs> มาเปิดร้าน เวียดนามครับ <coughs> นูเดิลใช่ไหมครับแม่นูเดิลนะ สวัสดี 2,400 ท่านนะครับ นูเดิลนูเดิล นูเดิล N N double O ใช่ไหมครับแม่ D L E S <coughs> นะครับ สวัสดี 2,900 ท่านครับสวัสดีครับ วันนี้หนาวมากๆเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันนะครับฝนตกนะครับ ตอนเย็นก็เลยหนาวๆตอนนี้7องศาครับพี่ๆแม่ๆ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับขายดีไหมครับพี่ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่เวียดนามใช่ไหมครับ สู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับ เมื่อวานเจมส์ก็มานั่งไลฟ์แล้วไงไม่อยากโกหกพี่ๆแม่ๆนะว่าเออวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาพูดคุยด้วยแหละอยาก หายไปเลยใช่ไหมครับ ไม่หายครับ Double O Double O เท่ากับสระอูใช่ไหมครับแม่ <coughs> เดิ้น คำว่าเดิ้นทำไมมีตัว L ด้วยครับแม่ เดิ้น ขายเลยเราใช่ไหมครับ อยู่ไกลค่ะใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ทำไมไม่รีบเข้าห้องล่ะครับ มาซะดึกเลยใช่ไหมครับ พอดีเจมส์เพิ่งทานข้าวตากผ้าทำธุระอะไรเสร็จอะครับผม ตอนนี้เที่ยงคืน 19 นาทีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สู้ๆค่ะคนเก่งขอบคุณครับ สู้ๆเด้อขอบคุณครับ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับ ก็อยากมาพูดคุยกับพี่ๆแม่ๆนะครับ ก็มาขอไลฟ์สัก 30 นาทีนะครับ ครึ่งชั่วโมงบางทีส่วนมากจะเลย 30 นาทีนะครับ อย่างคุยกับพี่ๆแม่ๆบอกว่าขอตีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจมส์ขึ้นไปพักบางทีก็ตีหนึ่งสิบนาทีบ้างตีหนึ่งยี่สิบนาทีบ้างนะครับ ที่เวียดนามเกือบตีห้าแล้วใช่ไหมครับ <coughs> พรุ่งนี้เจมส์ก็หยุดแล้ว พี่ๆแม่ๆครับ เจมส์มีข่าวดีมาบอกนะฮะ พรุ่งนี้เจมส์ก็ทำงานแค่ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็คือเข้างาน 9 โมงเหมือนเดิมนะครับ เลิกบ่าย 3ครับ ที่นี่ตีสี่สิบเก้าค่ะใช่ไหมครับ เมืองไทยตีสี่ยี่สิบใช่ไหมครับ ก็คือเทศกาลแป๊ะซะนะครับ แป๊ะซะของพี่น้องคนยิวนะครับ ของคนยิวที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ที่แรกร้านเจมว่าจะไม่หยุดนะ จะเปิดร้านขายนะครับ แล้ววันนี้บาลาไบนะครับ เถ้าแก่เจมก็เลยบอกว่าจะหยุดร้านนะครับ หยุดร้าน 7 วันเลยนะครับ แล้วเขาก็แนะนำว่าจะพากันไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวเทลอาวีฟไหมนะครับ ก็ไม่แน่บางทีเจมอาจจะเข้าไปหาเชฟรุ่นพี่ที่เทลอาวีฟไปหาเพื่อนๆที่เทลอาวีฟนะครับ เทศกาลแป๊ะซะเจมยังไม่เคยเจอเลย เพื่อนก็บอกว่าไม่อยากเจอเหรอ เทศกาลแป๊ะซะไม่อยากลองดูเหรอ อย่างเงี้ยครับ LE <coughs> ออกเสียงเอิ้นใช่ไหมครับแม่ เอิ้นอย่างเช่น T A T A B L E table ใช่ไหมครับ table TA แม่ขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่สอนภาษาอังกฤษเจมทุกไลฟ์เลยนะครับ Table นะครับ ตัว A คือสระเอนะครับ Table คือ อ๋อแม่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็แม่ครับ <coughs> UE นี่คือสระอะไรนะ UE สระเอียไหมครับ UE หยุดแล้วเขาจ่ายเงินให้ไหมคะจ่ายครับผมจ่ายให้เหมือนเดิมครับเพราะว่าของเจมส์รับเป็นรายเดือนนะครับ ก็ได้ 2,800 ดอลลาร์เหมือนเดิมนะครับของเจมส์รับเป็นรายเดือนถ้ารับเป็นรายชั่วโมงก็ไม่ได้ครับ สวัสดี 1,500 ท่านนะครับสวัสดีครับ หนาวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ที่ประเทศอิสราเอลนะครับก็ เที่ยงคืน 22 นาทีแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้โทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เห็น พี่ๆนะครับพี่ๆแม่ๆลง Facebook นะครับบอกว่าที่เมืองไทยร้อนมากๆเลยนะครับ ค่อยดีหน่อยค่ะใช่ไหมออฟเฟกชโลมนะครับเพื่อนทำงานร้านเดียวกันนะครับออฟเฟกโอเค <laughs> ชโลมชโลมออฟเฟกนะครับ โนเนตตี้ใช่ไหมครับโนเนตตี้โอเคออฟเฟก I love you I love you ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วคะน้องเจมส์ตอนนี้ เที่ยงคืน23แล้ว ออฟเฟก you no sleep ใช่ค่ะร้อนมากๆเลยใช่ไหมครับสวัสดี 1,900 ท่านนะครับตอนนี้คือ หนาวมากๆเลยนะครับ ก็เจมส์ขอไลฟ์สักเที่ยงคืน40นะครับพี่ๆแม่ๆ เจมส์ขึ้นห้องแล้วไม่ไหวนะครับ No นะครับออฟเฟกบอกว่า no นะครับ ออฟเฟก tomorrow อย่าพรุ่งนี้เจอกันไม่รู้มันพูดยังไงนะฮะ <laughs> เรียกเขาว่าอะไรนะ again เหรอ again tomorrow เหรอหรือว่าอะไร EA EE สระอีใช่ไหมครับแม่แต่อยู่ที่พยัญชนะตัวท้ายด้วย ขอบคุณครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ อยู่ที่พยัญชนะด้วย EAT นะครับ เท่ากับสระอิดใช่ไหมครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ Yes นะฮะ ออเฟกบอกว่า yes นะครับ See you tomorrow ใช่ไหมครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะที่สอนภาษาอังกฤษเจมส์นะ ตอนนี้ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาฮิบรูนะครับ ต้องพยายามจำนะครับ See you again tomorrow นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ สวัสดี5 ทุ่มกว่าครับ ฝันดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม อะไรนะ เมนเหรอ เมนหรือว่าอะไรนะ ออฟเฟก <laughs> ออฟเฟก สวัสดี 2,100 ท่านนะครับ พักผ่อนเถอะดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ครับผม เดี๋ยวเจมส์ขอคุยกับพี่ๆแม่ๆนะครับ ก็ ประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเจมส์ก็ขึ้นไปพักแล้วนะครับ เจมส์ไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะครับ พี่ๆแม่ๆหลายคนก็ถามหานะครับ Good ใช่ไหมฮะ ออฟเฟก Good night <laughs> หนาวมากนะครับ ปวดข้อเท้าแบบเท้าชาเลยนะ มันแบบมันเย็นมากเลยนะ มันน่าจะลดลงเรื่อยๆแหละ เจมว่าดู เมื่อกี้เห็นก้อนเมฆวิ่งผ่านเต็มเลย ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ No sleep ใช่ไหมครับ ออฟฟิศไม่นอนนะครับ แมนใช่ไหมครับ แมนใช่ไหม แม่ขอบคุณมากครับ เจมดีใจมากๆเลยนะ แมนตัว M เท่ากับมอม้านะครับ AN เท่ากับสระแอ แอนใช่ไหมครับ ตัว N เท่ากับนอหนู ตัว A เท่ากับสระแอใช่ไหมครับแม่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> เจมมาอยู่ประเทศอิสราเอลภาษาอังกฤษเจมไม่ได้เลยนะ แต่เจมกล้ามานะครับ ภาษาอังกฤษเจมคือไม่ได้เลยนะครับ ค้างนะคะ เน็ตสะดุดใช่ไหมครับ เจมจ่ายค่าเน็ตไปหรือยังเนี่ย <laughs> จ่ายแล้วนะครับ จ่ายแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ บางทีอาจมีสะดุดนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับพี่ <laughs> พี่ลูนใช่ไหมครับ พี่ลุนใช่ไหมครับ <laughs> ดีค่ะน้องดีค่ะน้องเจมส์หนาวมากเลยเหรอที่โน่นใช่ครับ7องศาครับผม น้องเจมส์ต้องใช้แอป แปลภาษา Google แปลภาษาใช่ไหมครับ เจมส์ก็มีใช้บ้างครับก็ใช้แล้วก็เปิดเสียงฟังนะครับ <laughs> เจมส์ปวดเท้ามากเลยนะครับ ตอนนี้คือแบบ ลมดูข้างหลังครับลมแรงมากเลยนะครับแล้วก็หนาวมากๆนะครับ น่าจะอยู่ ไม่ถึง40แล้วครับ คงต้องขอตัวขึ้นไปนอนแล้วนะครับเพราะว่าหนาวมากๆเลยนะฮะตอนนี้ เท้าเริ่มแบบ เริ่มชาแล้วครับเพราะว่าเย็นมากๆเลย <laughs> ต้องรีบไปแล้วครับดูลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากแรงจริงเลยนะ สู้ๆขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ เดี๋ยวเงินเดือนเดือนนี้ออกต้องให้ ของขวัญตัวเองแล้วจะไปซื้อขาตั้งกล้องมานั่งไลฟ์คุยกับพี่ๆแม่ๆนะครับ พักผ่อนเถอะดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอเคค่ะสู้ๆนะขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆแล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะที่พยายาม สอนภาษาอังกฤษเจมส์นะครับเจมส์ดีใจมากๆเลยนะครับ สู้ๆค่ะลูกใช่ไหมครับแวะมาทักทายค่ะขอบคุณครับสู้ๆค่ะขอบคุณครับนี่ครับเจมส์เดินเข้าตึกแล้ว ปวดเท้ามาก หนาว เดินเข้าใต้ตึกแล้ว เจมส์ก็ พี่ๆแม่ๆครับ เจมส์อยู่ที่นี่ครบ4เดือนแล้วนะ ครบ4เดือนแล้วเจมส์ก็เหลือวีซ่าอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับ แค่4ปีกับ11เดือนนะฮะพูดดูเหมือนน้อยไหม พูดดูเหมือนน้อยไหมแค่นะครับแค่4ปีกับ11เดือนนะครับ เพื่อนก็เหลือ3ปีนะครับ Good night ครับแม่ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เมืองไทยคงต้องบอกว่า Good morning ใช่ไหมครับแม่ ติดตามพี่นะครับ รอกลับไทยเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับ คิดถึงเนาะคิดถึงเมืองไทยมากๆเลยครับ ถามว่าอยู่เมืองนอก หรือว่าเจมยังเพิ่งมายังไม่ชินภาษาอะไรยังไม่ได้หรือเปล่า แต่เจมว่า อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทย ดีสุดนะแต่ว่าเสียดายเมืองไทยมันร้อนเนาะ <laughs> ป้าเป็นกำลังใจให้ครับฝันดีค่ะครับผมทักจ้าเจมส์ชอบเลยเวลานะตอนนี้เที่ยงคืน30 นาทีแล้วนะครับ เนี่ยมาไลฟ์อยู่ใต้ตึกนะเพราะว่า ข้างนอกมันหนาวลมแรงมากนะครับ อดทนค่ะเดี๋ยวก็ดีเองใช่ไหมครับ หนาวมากๆเลยนะนี่ครับ บรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นตึกแบบเนี้ย ดูครับฝนน่าจะตกแน่นอนเลยคืนนี้ คืนนี้ฝนตกแน่นอนเลย พี่ๆแม่ๆคอมเมนต์เข้ามาเจมก็ไม่อยากไปนอนเลย หยุดเขาให้เงินไหมเขาให้ตังค์ครับแม่ เดี๋ยวเจมจะพาพี่ๆแม่ๆไปเที่ยวเทลอาวีฟนะครับอาจจะได้ไปเที่ยวเทลอาวีฟอีกนะครับไปหาเพื่อนๆ ไปหารุ่นพี่แล้วก็พี่ๆแม่ๆครับ พี่เชฟรุ่นพี่บอกว่า ถ้าได้หยุดเหมือนกันจะพาเจมไปเที่ยว ปราสาทของพระเยซูครับ อยู่ที่เมืองที่เจมอยู่นี่แหละเมืองเยรูซาเล็มนะครับเจมก็ ขับรถนั่งรถแท็กซี่ผ่านแล้วรอบนึงแต่เจมถ่ายรูปไม่ทันมันจะเป็นโดมทองคำครับโดมทองคำใหญ่มากถ่ายรูปไม่ทันนะครับ ผมผ้าหนาๆนะคะ ครับผมสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีครับ มันจะเป็นโดมทองคำใหญ่มากๆเลยนะครับตอนนั้นเจมไปเทลอาวีฟมาแล้วรอบนึงนะแต่ว่า เจมไม่รู้ว่าเป็นโดมอะไรเจมก็ถามว่าพี่ที่มองเห็นเป็นโดมทองคำอ่ะข้างบนอ่ะมันคืออะไรพี่แจ็คก็บอกว่าตรงนั้นมันคือ พิพิธภัณฑ์พระเยซูนะครับ ก็คือเมืองเยรูซาเล็มนี้ก็คือเป็น เมืองหลวงเก่าของประเทศอิสราเอลนะครับเป็นที่กำเนิด ของศาสนาอะไรก็ศาสนา อะไรของพระเยซูครับศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับ ศาสนาคริสต์ของพระเยซูมันเขาก็เลย สร้างพิพิธภัณฑ์ใหญ่มากเลยนะครับ กำแพงร้องไห้ก็น่าไปใช่ไหมครับ ว้าวเป็นเชฟสายเดียวกัน ป้าเพิ่งเลิกงานมาใช่ไหมครับศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับ คริสต์ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวเจมส์จะพาไปดูเจมส์ก็ ยังไงอ่ะเจมส์ก็ ไม่เคย เนี่ยไม่เคยคิดว่าแบบจะได้มาอยู่ที่นี่ เจมเคยแบบ เคยดูพระเยซูนะเคยแบบ ศึกษา ศาสนาคริสต์นะ เวลาที่แบบ เราจะขอพร กับอาเมนใช่ไหมอาเมนความเชื่อของศาสนาคริสต์เจมเคยเข้าไปศึกษา พระคัมภีร์นะมีคนให้พระคัมภีร์เจมมาแต่เจมยังอ่านไม่หมดหรอก มันเหมือนแบบ ตอนนั้นที่เจมได้เข้าไปศึกษาก็คือแบบ มันก็สอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกันแหละแต่ว่า เวลาที่เราอยากได้อะไรเราขอพรอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบมือขอพร เชิดหน้าขึ้นบนฟ้าแล้วก็แบบ ระลึกสิ่งที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับ จินตนาการกับสิ่งที่อยากได้แล้วก็แบบเหมือนแบบ ขอบคุณอะไรอะไรประมาณนี้อะครับ สวัสดีจ้าพักผ่อนครับนะครับ สวัสดี 2,100 ท่านนะครับ พอคุยกับพี่ๆแม่ๆก็ไม่อยากขึ้นห้องเลยนะครับเข้ามาตรงนี้ก็อุ่นนิดนึงครับพอเข้าไปในห้องก็คืออุ่นเลยแหละอุ่นมากๆเลยแหละนะครับ เดี๋ยวถ้าเจมได้ไปเดี๋ยวเจมถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ บางทีก็อาจจะลงใน YouTube นะเพราะว่าใน TikTok มันสั้นนะครับมันลงยาวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจมจะหาวิธีลงให้ดูแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับแต่คือใหญ่มากๆใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นโดมทองคำนะครับ พี่ๆก็จะพาไปเที่ยวทะเลด้วยนะครับ ทะเลที่นี่ไม่รู้ จะน่าเที่ยวเหมือนทะเลพัทยาบ้านเราไหมนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับครับผม พี่ๆแม่ๆครับเดี๋ยวเจมขอตัว ขึ้นห้องแล้วนะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็กดหัวใจให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานบ่าย 3นะครับเดี๋ยวเจมมาไลฟ์ใหม่นะครับ สวัสดีค่ะน้องเจมส์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานบ่าย 3เจมมาไลฟ์ใหม่นะ Good night นะครับ Good night Good morning นะครับ